คลิปนี้เพื่อนๆจะได้รับชมหมู่บ้าน บ้านเรือนของชาวบ้านทางทิศใต้ค่ะ ป้านิดเดินออกจากบ้านมาน่าจะประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรแล้วนะคะ และเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่าที่นี่มีต้นไม้ กันแทบทุกบ้านจริงๆค่ะ ของชาวบ้าน ก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นบ้านเรือนของชาวบ้านทางฝั่งทิศใต้ค่ะเพื่อนๆ แต่ละบ้านนอกจากจะมีต้นไม้แล้ว เขาก็จะมีสนามหญ้า ที่ตัดเรียบสวยงามตลอดนะคะ และตรงไหนที่เป็นพื้นที่ว่างก็จะ เอาไว้สำหรับต้นไม้ หรือพุ่มไม้ ทำให้เกิด ความร่มเย็นค่ะ ต้นไม้สูงใหญ่เหล่านี้ไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบ ปีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสสวยงามค่ะ อากาศเย็นสบาย แต่ตอนบ่ายนั้นยังไม่รู้ค่ะ ในส่วนที่เป็นคูข้างลำคลอง เขาก็จะปลูกหญ้าค่ะ เพื่อกันดินสไลด์นั่นเอง ตอนนี้ป้านิดเดินมาถึงถนนที่สิบแล้วค่ะ จากต้น จากทางด้านทิศเหนือของหมู่บ้านมาถึงที่นี่ ก็จะมีถนนสิบเอ็ดสายนะคะเพื่อนๆ นั่นเป็นรถคุณลุงค่ะ คุณลุงตามมาดูป้านิดสนามหญ้าต้นไม้ ของชาวบ้าน มันดูร่มรื่นจริงๆค่ะเพื่อนๆ ตรงข้ามฟาร์มข้าวโพดก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านนะคะ บ้านของชาวบ้านฝั่งทางทิศใต้ค่ะเพื่อนๆ เดินไปข้างหน้าไม่ไกลก็สุดหมู่บ้านแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันในคลิปหน้า ฟาร์มข้าวโพดเขียวขจีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ค่ะ